สวัสดีทุกท่านนะวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม WWE 2K24 นะผม หายไปนานเลยอะเกมนี้นะครับแหมกลับมาเล่นอีกครั้งหนึ่งนะผมนี่ช่วงนี้ก็ใกล้ถึง War Game แล้วนะแหมแต่ว่า แมตช์ที่ผมนึกอยู่นะผมว่าอยากจะกลับมาเล่นนะ ผมก็นึกเอาไว้แล้วนะผมอยากเล่นโดมินิกเจอกับกุนเทอร์นะผมแต่ว่า อาจจะเป็นการกลับมาเล่นแค่แบบ อาจจะผ่านๆนะผมเพราะว่าช่วงนี้คือแบบคิด คอนเทนต์ไม่ออกนะผมแต่ว่าช่วงนี้ก็คือวนอยู่กับเกมนารูโตะเนาะทำเนื้อเรื่องอ่ะไม่เป็นไรอันนั้นช่างมันก่อนนะนี่กลับมานี่ก็มาซัดให้เต็มเหนียวนะมาดูซิว่าฝีมือผมจะตกไหมนะผมจัดให้เลยโดมินิกชิงแชมป์โลกเป็นไงล่ะ นี่ ชิงแชมป์กับกุนเทอร์ซะด้วยครับผมแหมมาดูซิว่าผมจะใช้โดมินิกนะขยี้กุนเทอร์ลงหรือไม่นะ แต่ความจริงแล้วนี่ที่ผมเห็นมานะใน match card นะ กุนเทอร์นะผมจะป้องกันแชมป์กับเดมอนพีซอีกแล้วนะฮะ ไม่ใช่ป้องกันแชมป์กับโดมินิกนะจริงๆเขามีหาผู้ท้าชิงอันดับหนึ่งนะมีโดมินิก ได้ เข้าร่วมนะผมในการหาผู้ท้าชิงด้วยแต่ว่าแกแพ้นะ นี่
Alert the authorities.
โอ้ย
Dirty Dom is on the premises.
ป่วยเล็กน้อยอ่ะช่างมัน
I thought snitches get stitches, Corey.
นี่ครับ
I'm not ratting on Dom.
ช่วงนี้ความรักกำลังหวานชื่นครับผม
I
โดมินิกมิสเตริโอนะ
Dom in to watch their backs.
นี่ มาพร้อมกับเสื้อตัดอ้อยนะแหมยังไม่ได้เปลี่ยนเสื้อให้ดอมเลย <laughs> ไม่เป็นไรช่างมันนะ ผมกดข้ามเลยนะไหมเนี่ยโดมินิกเนี่ย การเปิดตัวมันไม่มีอะไรมากนะเดี๋ยวเราดูกันแค่ครึ่งทางพอนะสำหรับโดมินิกนะ นี่ครับ ครั้งสุดท้ายที่ผมเล่นนะผมจำเท่าที่จำได้ก็คือตอนที่ว่าผมอัดคลิปนั้นแล้วก็ส่งให้พี่นัทขำมินแกไปพากย์เนาะครั้งนั้นก็คือครั้งสุดท้ายที่ผมเล่นแล้วก็ไม่ได้เล่นอีกเลยนะเกมมวยปล้ำนะ ตอนนี้ก็คือ1,000 sub ไปแล้วนะตอนนี้ยังไม่ได้ทำคลิปอะไรลงแบบจริงๆจังๆเลยนะผมมีแต่คลิปแบบ ตอดแนบตอดน้อยว่าแบบเอ้ย1,000 sub แล้วนะผมอย่างนี้นะไปเลยดีกว่านะเสียเวลาไอ้ดอมมึงเปิดตัวมึงไม่มีท่าอะไรเลยนะ 2K25 นี่ก็ ยังไม่รู้เลยนะว่าผมจะตัดสินใจซื้ออย่างเฉียบพลันเลยไหมหรือ
Gunther is here
ว่าจะรอก่อนนะ
and ready to prove that the mat is sacred.
เดี๋ยวต้องดูก่อน นะ มาแล้วครับนายพลกุนเทอร์แชมป์ World Heavyweight คนปัจจุบันนะ เอาชนะนะผม King of the Ring มานะผมแล้วก็ได้สิทธิ์ชิงแชมป์ World Heavyweight กับ Damian Priest นะฮะใน Summer Slam นะครับ
6'4",
ชนะ
265 pounds.
Damian Priest นะฮะได้แชมป์มานะ
Gunther is steadfast, commanding,
แต่เดเมียนพีซแกก็โดนฟินไบเลอร์หักหลังด้วยนะ
imposing.
อันนี้ก็ผมก็ไม่รู้นะว่าเสียงอะไรพอดีหรือเปล่านะ
He is the ring general for a reason.
<laughs> กลับมาถึงผมก็
Untouchable and unmatched in the ring.
มาตั้งค่าอะไร เล็กๆน้อยๆแล้วก็มาอัดเลยนะ
And don't forget,
ไม่ได้รู้เลยว่าเสียงพอดีไหมนะ
unrelenting. Gunther never lets up
นี่
and never backs down.
นายพลกุนเทอร์
Gunther is always ready to demolish anyone who dares come in his path.
นี่นาย พลจะมา
And if you don't respect him, he'll make sure that you fear him.
ขยี้ จะมา ขยี้
It is the ring general's battlefield, and he is ready to conquer.
ไอ้ ดอม ไอ้ เด็ก เหลือ ขอทรยศพ่อ เดี๋ยวป๋าจะขยี้นี่ดูกล้าม เป็นไง กุนเทอร์ Ring General กุนเทอร์ ไง นายพลแห่งเวที World Heavyweight Champion สวยครับ นี่แหละ เดี๋ยวเราข้ามการประกาศไปเลยแล้วกันนะ เสียเวลา มา จากซานดิเอโกแคลิฟอร์เนียนะ โดมินิก มิสเตริโอ
This World Heavyweight Championship has been all about big-time fights, big-time work ethic.
แล้วก็กูเทอร์ นะครับ นี่ นายเอามานาย
This match should be something else.
นายก็ได้วะ อยากได้จุ๋มอยากได้ จุ๋มจะเอา GTR เฮ้ย ไม่ใช่คนละเกม <laughs> จุ๋มจะเอาแชมป์ World Heavyweight อะ จุ๋มจะเอา โอ้โห ตายแล้วกล้ามบึกขนาดนี้ ไอ้กลาง ไอ้ขี้กลางเดี๋ยวมึงเจอกู <laughs>
Here we go, guys. This contest is
มาถึงก็ดอมคนเลย <laughs> โอ้ยตายแล้วมาถึงก็โดนจับเลยเอ้ยเดี๋ยว
World Heavyweight Championship. In very short order, this has become a highly coveted title here in
โอ้ยตาย แล้ว แม่ยัง พอจำปุ่มกดได้บ้างนะผมเล็กๆ
WWE.
น้อยๆมาถึง
Every guy wants to get their hands on it and take their turn as heavyweight champ.
โดน อัดหลัง กันเลย อันนี้นี่เนี่ย
It's about proving you're one of the best in this business today.
คุณเธอ ใส่เกวียงคอสดีโอ้ ยโดนติดกรรมการ
One of these men is about to do just that.
เฮ้ย บล็อกได้ <laughs> บล็อกได้ก็ต้องเอากันแล้ว เอาไงดีโอ้ยตายแล้ว
Deliver.
นี่ผมปรับมา normal พอนะผมเพราะว่า ถ้าผมปรับ
Up to the top rope now.
hard นี่ตายกุนเทอร์เอาตายครับผมแค่ normal กุนเทอร์ก็ขนาดนี้แล้วอะ
Getting up, but doesn't have a clue what's coming at him.
ลุกมาดิ ลุกมาดิไอเด็กเหลือของ
From the top, counter on Gunther pays off.
ว่า ใครฮะไอ้ลุงมึงว่าใครเฮ้ยเดี๋ยวโอ้โห
Right in the breadbasket.
โอ้โหมันจับกุนเทอร์ไม่ติดเลยว่ะ
Big boot to the gut and a clubbing forearm.
ดอมจับกุนเทอร์ไม่ติดเลย นี่เอาหลบ ได้ด้วย
Way to steer clear.
จะชนะได้ไหมเนี่ยโอ้โห หนทางสวยชัยชนะสงสัยริบหรี่
Up their opponent. Driven down with a sidewalk slam.
หนีก่อนเลย หนทางชัยชนะริบหรี่มากไอ้ดอม พยายามเข้าพยายามเข้า
Gunther
นี่ไง
steer clear.
ดูดิผมจะเอาดอมชนะได้ไหม superkick โอ้ย
Face.
เอ้ย
Oh my gosh.
เปิดมา ก็ตึงมือเลยว่ะ
We've seen Gunther stop
เอ้ย กดไปทันโอ้ยทัน
Chance
เฮ้ยโอ้ทำได้ไงวะไอ้ดอม
How do you deal with an opponent like him?
มึงทำได้ไงวะไอ้ดอม
To weaken him all while
นี่แน่โอ้ยตายแล้วโอ้ย
So be selective with your attacks.
เปิดมาก็ตึงมือเลยวะเอาไงดีวะ
Try to land blows to the legs or midsection.
เอาไงดีวะ
That'll help cut the big man down to size.
โอ้ถ้าดอมใช่แชมป์ World Heavyweight นี่เหลือเชื่อเลยนะ
To the face.
ในเกมไม่รู้นะผมแต่ถ้าในความจริงนี่ก็น่าจะอีกนานนะโอ้อันนี้ขยี้โอ้ยตายแล้วนึกว่ากุนเทอร์จับขา กระทืบ มือโอ้ยโดนตุ้ยท้องโอ้ย
Opportunity.
ทันเฮ้ยโอ้โหเคาน์เตอร์ทันแก้ว ไอ้ดอมโอ้โห
And now Mysterio has all gears in motion.
เคาน์เตอร์ทันเฮ้ย
Very selective
เคาน์เตอร์ทันโอ้โหอะไรวะ ทันทุกดอก
whittling the big man down while also attempting to avoid his grasp.
ทันทุกดอกแล้วบอ กว่าอ่อน เอาเยอะ เคาน์เตอร์เฮ้ยทัน เฮ้ยโอ้ยทันทุกดอกเลยอะไรวะ ลุกขึ้นมาคุณเถอะหนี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 เหรอ
His eyes are fixated.
ขึ้นมา
He's looking to end this.
ขึ้นมาเร็วดอมจะตุยใส่ได้ ตุยใส่ได้นี่แหละ
Side.
เอ้ยเอาไงดีวะ
Absolutely
ใส่เลยดีกว่าตรงนี้เลยโอ้ยตายแล้วใส่ก่อนใส่ก่อน
In the
ไม่ไหวใส่ก่อนใส่ก่อน
danger.
ขอก่อนทีนึง
Kick to the midsection.
จุ๋มขอก่อนทีนึง ท่าอะไรเนี่ย โอ้ยสุดยอดวิ่งขึ้นเวทีก่อนแล้วเดี๋ยวจุ๋มอดได้แชมป์แหม
I think the paradigm has shifted.
โอ้ยถ้าดอมได้แชมป์นี่เหลือเชื่อเลยนะ
Dominic perched up top.
ขอสักที เอาแล้วไป
Taking flight.
ทับขาจะเจ็บหัวอะไรยังไงเนี่ยคุณเถอะ
Kicked up a notch.
เอาไงดีวะ
Pedal to the metal right now.
ผมจะทำไงดีเนี่ยผมจะทำไงดีเดี๋ยว ผมจะทำไงดี ไม่รู้ใส่
Dominic is
<laughs> ไม่รู้ไว้ใส่ไว้ก่อน
suplex attempt.
แต่ normal นี่กุนเทอร์ก็โหดขนาดนี้แล้วโอ้โหตัดขาโอ้โห
Escapes and the chop block takes him down.
เคาน์เตอร์สวนทันเอาไงดี เหวี่ยงขึ้น เวทีโอ้ยตายแล้วแต่กุนเทอร์เจ็บแล้วตอนเนี้ย
Tossed back into the ring.
กุนเทอร์เจ็บแล้วนะตอนเนี้ยโอ้ย
And Gunther now finding himself on the wrong side of momentum.
เดี๋ยวกุนเท อร์
Perhaps Gunther needs to go back to the drawing board.
ตายแล้ว
The adrenaline is pumping, and the
signature move ไม่เอา ไม่เอา signature ไอ้ไม่เอา signature <laughs> โอ้
WWE Universe is on his side.
โหทำให้ตายแล้วด้วยเอาไงดีวะ หนีหนีหนี
And he goes into the ring.
พยายาม หนีหนี <laughs> พยายามก่อนเดี๋ยวทำไงดีวะเดี๋ยวอยากเห็นดอมได้แชมป์ครับเอา พยายาม
And this one might be headed ringside.
พยายามยังสุดความสามารถ ท้องพลิกอีกสักทีหนึ่งมา ยังไงวันนี้ดอมก็ต้องได้แชมป์มาดูซิว่าผมจะเล่นดอมได้แชมป์ได้ไหมนะ
Too far. Get some control in there. Now look at this aggression, just pure brutality.
เฮ้ย
Come on, easy. The champ's taking an immense amount of damage.
ลุกขึ้นมา
He needs to get himself some room to regroup fast.
โดด dropkick โอ้ยโดนเต็มๆ
Momentum has completely shifted to Dominic.
กระทืบ นี่ เอาไงดีวะ
Yeah, Dominic's firing on all cylinders.
ตั้งหลักข้างล่างก่อนนะ พอยืนแล้วมันน่ากลัวกุนเทอร์อย่ายืน โอ้ยอย่าสวนได้นะโอ้ยตายแล้วยืนแล้วน่ากลัวเลย แล้วกุนเทอร์ยืนได้นี่ผมกลัวเลยอะไรอ่ะทำไมมันอ่อนขนาดนี้โอ้ย
Wisest choice for the young Mysterio.
เย่โอลาเลโอลาลาเอติโกริโล ขึ้นมาดิ
Stirring back to his feet.
โอ้ย
Might not know where he is.
โอ้ยใส่ได้นี่นะอีกหนึ่งที
No sign of hesitation, and that risk gained
619จะได้ป่าวะ ถ้า 619ได้นี่คือจบไวเลยนะ เอาไงดีวะ ยังไง <laughs> ก็ลองดูวะ
And he slides him back to the mat.
โดด dropkick อีกหนึ่งที
And he has to start protecting himself from To that area. Able
มันไม่น่าได้เลยแบบเฉียบพลันหรอกผมว่า
kick.
แต่กุนเทอร์อ่อนแล้วแหมมา
Swinging away from Gunther. Yeah, somehow Gunther has to turn the tide.
กุนเทอร์เริ่ม นิ่มแล้ว นิ่มแล้วกุนเทอร์
Able to evade.
ไม่นิ่มหรอวะว่าไม่นิ่มหรอกโอ้โห
Showing how well they know one another.
โอ้ย เฮ้ยโอ้โหเกือบได้เมื่อกี้นี่ ขอละกุนเทอร์
Right in the face
ขอละมาเนี่ย เกี่ยวไปทางนู้นกันได้ว่า619โอ้เย่619โอ้เย่โอ้ my god โอ้ยดอม จะเอาแชมป์ฟองสเปด ฟองสเปดเฮ้ยดอมเร็ว หนึ่ง สอง เฮ้ย ดอมได้แชมป์ว่ะ ไอ้ดอมได้แชมป์ World Heavyweight ครับผมโอ้โหกลับมา
These guys gave everyone their money's worth.
ดูอีก ทีหนึ่งอูใส่ข้างล่างนี่เลย โอ้ย ตายแล้ว นี่ขนาด normal นี่ยังตึงมือขนาดนี้ถ้าผมเล่น hard จะเป็นไงวะ นี่ โอ้ แต่เอาจริงก็ไม่กล้าเล่น hard เหมือนกันนะ ถ้าเล่น hard นี่กุนเทอร์มันจะโคตรแข็งเลยนะ <laughs> ลิ้นติดกันลิ้นพันกันเลย เอามาดอมจะเอาแชมป์แหม แหมแต่ในเกมมันเป็นแชมป์โลกได้ แต่ถ้าเป็นของจริงนี่ผมว่าเละนะ
He goes home with the gold tonight.
แต่ของจริงนี่มันก็ North American 2สมัย
Tonight is definitely a night to celebrate, but let's not lose sight of the fact they have a long road ahead of them now.
นี่ก็ถือว่าสุดยอดแล้ว นะ แชมป์กู เว้ย ไง
At least if they're lucky.
แม่
Oh, come on, Corey. Don't be such a
เฮ้ยใครจะมาฮะ
new champion.
ใครจะมา Mister Money in the Bank มีไหมมานี่สิไอ้เดมอนพีทไม่มาแหม โอเคแหมนี่ก็ มาเล่นให้ดูนะผมแมตช์หนึ่งนะแบบเป็นแมตช์ระหว่างกุนเทอร์เจอกับโดมินิกนะ โอ้โห หวาดเสียวเหมือนกันนะขนาด normal กุนเทอร์มันยังขนาดนี้นะ ถ้าเป็นโหมด hard โหมด legend อะไรพวกนี้นี่จะขนาดไหนนะ ดอมไม่ต้องลุกเลยอ่ะ <laughs> 3 นาทีจบอะเชื่อเหอะ นะครับแหมแต่นี่ก็จบ ไปนะผมขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่มารับชมกันจนจบนะผมถ้าผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยหรือว่าไม่ถูกใจใครก็ต้องขออภัยนะผมเดี๋ยวเจอกันใหม่ ครั้งหน้าว่าผมจะเอา มวยปล้ำกลับมาเล่นอีกไหมหรือว่าจะเอาเป็นเกมอื่นต่อนะ ตอนนี้ก็ไปท่องโลกเกมอื่นบ้างนะผมแหมเกมมันมีหลายเกมเนาะไม่ได้มีเกมเดียวว่ะ โอเคลาไปก่อนสวัสดีครับผม